ทีเด็ดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลพบกับเชลซี ลงสนามเวลา 02:15 ลิเวอร์พูลเจ้าบ้าน ทีมอันดับที่ 1 ผลงานโดยรวมจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 3 เกม เสมอ 1 และแพ้ไปอีก 2 เกม ยิงได้ 11 ประตู และเสีย 8 ประตู ส่วนทางด้านทีมเยือน เชลซี ทีมอันดับที่ 3 ผลงานโดยรวมจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 4 เกม และแพ้ไปอีก 2 เกม ยิงได้ 12 ประตูและเสีย 9 ประตู ราคาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูก แชมป์ซีซั่นนี้อย่างหงแดงจะเปิดแอนฟิลด์ซึ่งฟอร์มก็ drop ลงไป ไม่เหมือนช่วงขาขึ้น 5 เกมหลังมานี้ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ผิดกับเชลซีที่ช่วงหลังนี้ เครื่องแรงจัดบอกเลยชนะ 4 จาก 5 เกมหลัง และเพิ่งจัดเขี่ยผีแดงตกรอบมาล่าสุดบอลถ้วย FA ครับกับงานนี้ราคาบอลเปิดมาครึ่งลูกลิเวอร์พูลต่อด้วย ดูแพงอยู่เหมือนกัน ชั่วโมงนี้เชลซีมั่นใจมากและสู้ได้หมดอย่างไง ก็เลือกวางรองไป ดูแล้วโอกาสเช้าแบ่งแต้มกันไปนั้นมีสูงเลยทีเดียว สกอร์ที่คาด 1-1 ฟันธง เชลซี ความมั่นใจ 9 เต็ม 10 คู่ที่ 2 กัลโช่เซเรียอาอิตาลี ปาร์มาพบกับนาโปลี ลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ปาร์มาเจ้าบ้านทีมอันดับที่ 14 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาไม่สามารถเก็บชัยได้เลยแม้แต่เกมเดียว ทำได้ดีที่สุดเพียงเสมอไป 1 เกม และแพ้มากถึง 5 เกม ยิงได้ 9 ประตูและเสียไปถึง 15 ประตู ส่วนทางด้านทีมเยือน นาโปลี ทีมอันดับที่ 6 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 3 เกม เสมอ 2 และแพ้ไปอีก 1 เกม ยิงได้ 9 ประตู และเสีย 8 ประตู ราคาเปิดมาที่ นาโปลีต่อ 1 ลูก เจ้าถิ่นปาร์มา ฟอร์มหลุดไปเยอะเลยช่วงนี้ 5 เกมหลังแพ้ 4 เสมอ 1 แต่ก็ไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้ว เพราะจะได้เล่นในลีกสูงสุดต่อ ส่วนทางด้านทีมเยือนนาโปลีเอง ยังคงต้องการแต้มเพื่อล่าโควต้าไปเตะรายการยุโรปอยู่ จากสถิติที่เจอกันมานั้น ก็เป็นนาโปลีที่ข่มอยู่ตลอด ราคาบอลเปิดมาให้ทีมเยือนต่อ 1 ลูกมองแล้ว ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก เชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนเอาชนะได้แน่นอน ลุ้นเม็ด 2 กินเต็มอย่างเดียว สกอร์ที่คาด 2-0 ฟันธง นาโปลี ความมั่นใจ 9 เต็ม 10 คู่ที่ 3 ทีเด็ดกันโชซีเรียอาอิตาลี อินเตอร์มิลานพบกับฟิออเรนติน่า ลงสนามเวลา 02:45 อินเตอร์มิลานเจ้าบ้านทีมอันดับที่ 2 โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เนื่องจากผลงาน 6 เกมหลังสุดพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 3 เกมเสมอ 2 และแพ้ไปเพียง 1 เกมเท่านั้น ยิงได้ 17 ประตูและเสียเพียง 7 ประตู ส่วนทางด้านทีมเยือน ฟิออเรนติน่าทีมอันดับที่ 12 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 3 เกม เสมอ 2 และแพ้ไปเพียง 1 เกมเท่านั้น ยิงได้ 9 ประตูและเสีย 6 ประตู ราคาเปิดมาที่อินเตอร์มิลานต่อ 1 ลูก เจ้าถิ่นอินเตอร์มิลาน ฟอร์มมาดีต่อเนื่อง 5 เกมหลังแพ้เพียงเกมเดียว ให้กับยูเวนตุส ทีมเยือนฟิออเรนติน่า ฟอร์มกำลังมาดีเลย 5 เกมหลังยังไม่แพ้ใคร ชนะ 3 เสมอ 2 จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางอินเตอร์มิลานที่ทำได้ดีกว่า ยามเฝ้ารัง ราคาบอลเปิดมาให้เจ้าถิ่นต่อลูกควบลูกครึ่ง มองแล้วอาจจะแพงไปหน่อย แต่เชื่อว่าเกมนี้เจ้าถิ่นที่กำลังกระหายชัยชนะ น่าจะบดเอาชนะได้สบายๆ สกอร์ที่คาด 2-0 ฟันธง อินเตอร์มิลาน ความมั่นใจ 9 เต็ม 10